สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้เราอยู่กันที่ประตูท่าแพนะคะ
สวัสดี เราชื่อดิว เป็นคนติดโซเชียลมากๆเลย เวลาไปไหนมาไหนเนี่ยชอบไลฟ์ให้เพื่อนๆใน Facebook ดูเป็นประจำ ส่วนสองคนเนี้ยก็เป็นเพื่อนสนิทเราเองแหละ คนใส่หมวกชื่อจูน ส่วนคนใส่แว่นชื่อฝ้าย
ชื่อจูนนะคะ
ชื่อฝ้ายนะคะ
เราสามคนไปไหนมาไหนด้วยกันตลอด และที่สำคัญเลยนะ พวกเราปลื้มรุ่นพี่คนเดียวกัน นั่นก็คือพี่บอล ซึ่งพี่บอลเนี่ยเป็นเน็ตไอดอลที่มีสาวๆติดตามเยอะมาก
แหม ดูรูปพี่บอลทุกวันเลยนะแกเนี่ย ดูแล้วอ่ะเขาจะทักมาป่ะ ถ้าเป็นฉันนะ ฉันจะไปทักเขาก่อนนอโอปป้ามั่ว
ใช่ ถ้าฉันได้คบกับพี่บอลนะ คง Amazing น่าดูเลยอะแก โอ๊ยคิดแล้วก็เขิน
พวกแกก็ดูหน้าฉันสิ หน้าก็บานสิวก็เยอะ พี่เขาจะมาชอบฉันเหรอ
เฮ้ยเดี๋ยวนะ ไอที่ว่าหน้าบานๆสิวเยอะอะฉันว่าจูนนะ ที่สิวเยอะ แล้วก็หน้าบาน ใช่ไหม
ว่าแต่คนอื่นไม่ดูตัวเองเลยอ่ะ
โอ้
แล้วสิ่งที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้น
เฮ้ยแก พี่บอลทักมาว่ะ
เฮ้ยจริงดิไหนไหนไหนโอ้ร้ายเหมือนกันนะแกเนี่ยอืมเอาเลยเอาเลย
เฮ้ย เอาเลยเอาเลย คุยต่อเลย
ใช่ คุยต่อเลย
พี่บอลชอบกินโกโก้เหรอคะ
อ๋อปกติพี่ชอบกินนมอะครับ
ขอโทษค่ะ ไม่สามารถติดต่อเลขหมายปลายทางได้ในขณะนี้ Sorry, it is not possible to reach the number you've dialed at this moment. ขอโทษค่ะ
ฮัลโหลแก
ฮัลโหลดิวแกเกิดอะไรขึ้น
ทำไมเหรอ
นี่แกเห็นหน้าเฟซพี่บอลหรือยังอะ ฮัลโหลดิว ดิว ฮัลโหล ฮัลโหลดิวได้ยินไหมเนี่ย ดิว ฮัลโหล